คู่กับ ทุกๆคนที่อยู่บนโลก เพราะฉะนั้นวันนี้แม่ปันเชื่อมั่นนะว่าที่เนี่ย มันเป็นที่ที่ดีที่สุด และมันสามารถที่จะเจริญเติบโตได้อีกเยอะมากๆเราไปเป็นหมื่นล้านได้แน่ๆแต่วันนี้พวกเราต้องร่วมแรงร่วมใจกัน เราทำให้มันดีที่สุด ช่วยเหลือคนให้มากที่สุด จำไว้เลยค่ะยิ่งทีมใหญ่ ปัญหายิ่งเยอะ แต่ยิ่งปัญหาเยอะความสำเร็จมันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะควรคู่กับสิ่งสิ่งนั้น เราต้องกายพร้อมใจพร้อมรับกับทุกๆอย่าง เดี๋ยววันหนึ่งปัญหามันจะไม่ใช่ปัญหาค่ะ ถ้าเราผ่านมันได้ พร้อมไหมคะ พร้อมนะ พร้อมรับรายได้เดือนละ10 ล้านนะ เย้ ดังเลยใช่ไหม จริงๆมัน happy ตั้งแต่เดือนละล้านแล้วแหละ คือล้านแรกมันอาจจะตื่นเต้นนะพอเริ่มล้านที่2ล้านที่3ล้านที่4อ่ะ คือความอยากมันเพิ่มมากขึ้นนะแต่มันมีหมดแล้วไงมันก็จะแบบทีนี้มันจะเริ่มเหลือแล้วอะไรเงี้ยแต่ต้องผ่านล้านแรกแบบเสถียรเสถียร3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือนให้ได้ เดี๋ยวมันจะเริ่ม stable นะคะก็เป็นกำลังใจให้มีอะไรให้แม่ปันช่วยไม่ต้องเกรงใจนะทุกวันนี้ว่าง
เสียสละให้
เล็กถ่ายรูปให้หน่อยเนาะ
ไม่ต้องเกี่ยงกัน ไม่ต้องเกี่ยงกันนะ ได้ค่ะ ก็นะคะเนื่องใน วันประสบความสำเร็จของพวกเราทุกคนแล้วกัน ก็เลยอยากจะแบบว่ามาขอพรนะคุณแม่แล้วก็มากล่าวนำพาทีมทุกคนเลยขอแบบว่าเหมือนขอบคุณนะคะคุณแม่ที่เป็นเหมือน เขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะเขาพูดไม่ออกเลยอ่ะเป็น ร่มโพล่มไทรเป็นแสงสว่างเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ
เป็นทุกอย่างเพื่อเรา
แบบทุกเรื่องเลยอ่ะนะคะแบบขอบคุณที่แบบมันไม่ได้แค่ดูแลโน้ตกับพี่หนุ่มนะแต่แบบดูแลทีมงานของโน้ตทุกคนเลยแล้วก็ อยู่เป็นแบบ เป็นทุกอย่างอะพูดไม่ออกอ่ะ เรารักนะคะ
ขอบคุณค่ะ ก็สำหรับของแม่แพทนะคะ ก็ขอบคุณแม่ปันนะคะ ที่คอย support เราทั้งทีมงานทั้ง NN แล้วก็ทีมหนูด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม่เหมือนแม่คนที่สองของคนในครอบครัวของพวกหนูจริงๆแล้วก็ มันไม่น่าเชื่อมันไม่ใช่แม่เปลี่ยนชีวิตหนูคนเดียว แต่แม่เปลี่ยนชีวิตหนูกับครอบครัวเลยค่ะแม่ขอบคุณ
จ้ะ
พี่หนุ่ม
ก็
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคน ที่รักแม่คนนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแม่ วันนี้ไม่ใช่ที่แม่เป็นคนให้พวกหนูหรอกแต่พวกหนูนี่แหละ ที่เติมเต็มแม่ แม่ก็ต้องบอกว่าที่แม่แข็งแรง แม่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะพวกหนูทุกๆคน วันนี้นะคะก็ขอบคุณที่เรามาเป็นครอบครัวเดียวกัน อยากให้ทุกคนนะคะเป็นผู้นำ ต้นแบบที่ดี นำพาคนนำพาทีมของพวกเราทุกๆคน เป็นจุดยืนที่ดี ของ The iCon และแม่ปันเชื่อมั่นว่าทุกคนสามารถ สำเร็จ แล้วก็มีรายได้ขั้นต่ำเดือนละล้านกับ The iCon นะคะเราจะสำเร็จจับมือกันแน่ๆเนาะนะคะแล้วก็ทำให้ทุกคนที่มาอยู่ในครอบครัวเรา เขามีความสุขแล้วก็มีชีวิตที่ดี ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ก็ ครั้ง ถ้าจะเรียกว่ามัน คือเราสองคนจะหลุดออกไปแล้วเนาะ ถ้าเราไม่ได้พ่อหนุ่มแม่โน้ตแม่แพทดึงกลับคืนมา ในวันนั้นก็ไม่ได้เจอแม่ปันเหมือนกันนะคะ ขอบคุณแม่ปันที่ยังแบบ เห็นเราบอกว่าเราทำได้เราคู่ควรกับเดือนละล้าน ทีแรกก็ไม่ได้เชื่อเพราะว่าตอนนั้นคือ เราไม่มีอะไรเลยเรามีเงินแค่หลักร้อย ที่เข้ามา แม่ปันให้ทั้งที่พัก ให้ทั้ง ทุกอย่าง ขอบคุณที่ให้ชีวิตใหม่กับเราสองคนนะคะ แล้วสิ่งนี้ล่ะที่นัดได้นัดก็เลยส่งต่อให้กับผู้คนที่เดินตามมานะคะ ขอขอบคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยัง ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ บางทีก็เหมือนฝันนะยังนั่งคุยกันเมื่อวันที่ไปงาน Fulfillment นะคะที่เมื่อวานเนี่ย แล้วมีพี่คนหนึ่งที่ชื่อบอสแม่หญิง ได้ไหมคะเพราะแม่หญิงเนี่ยอยู่มาก่อนแม่ปันอีก แล้วบอยแม่หญิงเนี่ยจริงๆรวยมากคือรวยอยู่แล้วเป็นเจ้าของตลาด ก็นั่งคุยกับแม่บอกแม่ แม่จะเชื่อไหมว่าวันนั้นที่แม่เจอพวกหนูทุกคนอะเราก็นั่งกินข้าวกันบอสอะพวกเราจนหมดเลยอะแต่แม่จะเชื่อไหมว่าวันนี้พวกหนูไม่จนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แม่บอกว่าแม่เชื่อนะว่าอยู่กับบอสพอลอะยังไงพวกเราก็ไม่จน แล้วแม่หญิงพูดคำว่าอะไรรู้ไหม แม่หญิงใส่แหวนเพชร2 กะรัตเมเบลเลอร์เลย แล้วบอกว่าเมื่อก่อนอะแหวนเพชรที่แม่ใส่อะ แม่วงใหญ่ที่สุด ในไอคอนเลยอะแต่วันเนี้ยพวกเราทุกคนอะเม็ดใหญ่กว่าแม่หมดแล้วอะ เราพูดแล้วเราก็น้ำตาคลอนะว่าเราแบบเฮ้ย3 ปีเท่านั้นเองอะ3 ปีของการยืนหยัด3 ปีของการที่เราฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมากมาย มันก็พิสูจน์ให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าวันเนี้ย เรามีคนที่ใช่ แล้วเรามีใจ ที่พร้อมที่จะฝ่าฟันทุกปัญหาทุกอุปสรรค เราก็จะสามารถที่จะคู่ควร กับความสำเร็จที่ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนที่แม่ปันพูดเสมอเลยว่า พวกเราโชคดีที่เราได้เจอกันพวกเราโชคดีที่เราได้อยู่กับพ่อหนุ่มแม่หนุ่ม แม่ปันบอกเลยว่า ทั้งสองท่านเป็นคนที่ ทุ่มเทอะ ทุ่มเทมากๆคือไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จของทีมของทุกๆคน เวลาคุยในทุกๆครั้ง เขาไม่ได้พูดคือมันมาไกลเกินกว่าพูดถึงตัวเองแล้วอะแต่เขาพูดทุกครั้งเขาพูดถึงแม่
จับมือฉันไว้ ให้เธอเชื่อมั่นในตัวฉัน เธอจะหกล้มแม้ กี่ครั้งก็ตาม อย่าหวั่น ไหว วันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้ ฉันผ่านมาหมดแล้วจนฉันได้รับรู้สิ่งเหล่านั้นมันคือบทเรียน ฉันจะจับมือเธอก้าวไปพร้อมกัน ไปสู่ฝั่งฝัน ที่เธอได้ตั้งใจไม่ว่าวันพรุ่งนี้เธอนั้นจะต้องเจอเรื่องที่ยากแค่ไหน ฉันขอสัญญาจะไม่ปล่อยมือ จับมือฉันไว้ ไม่ยากเกินไปที่จะฝัน มันเป็นเรื่องท้าทายของเธอ และฉัน จะอยู่ตรงนี้เคียงข้างกันเสมอ ฉันผ่านมาหมดแล้วจนฉันได้รับรู้สิ่งเหล่านั้นมันคือบทเรียน ฉันจะจับมือเธอก้าวไปพร้อมกัน ไปสู่ฝั่งฝัน ที่เธอได้ตั้งใจไม่ว่าวันพรุ่งนี้เธอนั้นจะต้องเจอเรื่องที่ยากแค่ไหน ฉันขอสัญญาจะไม่ปล่อยมือ ฉันผ่านมาหมดแล้วจนฉันได้รับรู้สิ่งเหล่านั้นมันคือบทเรียน ฉันจะจับมือเธอก้าวไปพร้อมกัน ไปสู่ฝั่งฝัน ที่เธอได้ตั้งใจไม่ว่าวันพรุ่งนี้เธอนั้นจะต้องเจอเรื่องที่ยากแค่ไหน ฉันขอสัญญาจะไม่ปล่อยมือ ฉันขอสัญญา จะไม่ปล่อยมือเธอ จับมือฉันไว้ ให้เธอเชื่อมั่นในตัวฉัน เธอจะหกล้มแม้ กี่ครั้งก็ตาม อย่าหวั่น ไหว วันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้ ฉันผ่านมาหมดแล้วจนฉันได้รับรู้สิ่งเหล่านั้นมันคือบทเรียน ฉันจะจับมือเธอก้าวไปพร้อมกัน ไปสู่ฝั่งฝัน ที่เธอได้ตั้งใจไม่ว่าวันพรุ่งนี้เธอนั้นจะต้องเจอเรื่องที่ยากแค่ไหน ฉันขอสัญญาจะไม่ปล่อยมือ จับมือฉันไว้ ไม่ยากเกินไปที่จะฝัน มันเป็นเรื่องท้าทายของเธอ และฉัน จะอยู่ตรงนี้เคียงข้างกันเสมอ ฉันผ่านมาหมดแล้วจนฉันได้รับรู้สิ่งเหล่านั้นมันคือบทเรียน ฉันจะจับมือเธอก้าวไปพร้อมกัน ไปสู่ฝั่งฝัน ที่เธอได้ตั้งใจไม่ว่าวันพรุ่งนี้เธอนั้นจะต้องเจอเรื่องที่ยากแค่ไหน ฉันขอสัญญาจะไม่ปล่อยมือ